สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องวันนี้จะมารีวิวของให้เบิ่งเนาะ หลังจากสองสามวันที่ผ่านมาเนาะพี่น้องอากาศดีดีพี่น้องคนคนคนก็มาขายของหลายๆข้อยก็จะมารีวิวให้เบิ่งพี่น้องว่าข่อยได้อีหยังแหน่เนาะ อันวันเสาร์ ข้อยก็จำบ่ได้ดอกพี่น้องว่าวันเสาร์กับวันอาทิตย์ข้อยซื้ออีหยังมาแหน่เนาะแต่ว่าข้อยก็สิเอามาให้เบิ่งเนาะคันแม่นข่อยคือพ้อข้อยก็จะสิบอกเนาะ อันข้อยก็ไปวันเสาร์ข้อยก็ไปได้เนาะอ่าน้ำหอมชาแนลเนาะพี่น้องชาแนลบ่ อัน ละว่า สิบปอนด์พี่น้องละว่าสิบปอนด์แต่ว่าข่อยไปต่อเราแปดปอนด์แล้วก็ให้ลดให้ทันทีเลยเด้พี่น้อง อันนี้ก็ อัน เป็นน้ำหอมไอ้ของปลอมก็มีอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าไอ้ของจริงมันสิบ่คือดอกพี่น้อง อันของจริงมันสิบ่คือของปลอมดอกเวลาเฮาเบิ่งจังซี่มันก็สิมีคันเฮาเบิ่งเข้าไปทางในนี่มันก็สิมีอันมาร์กนะพี่น้องมันสิอ่านได้สองสองข้างเนาะ ทั้งนอกกับทางในจังซี่นะพอน้องเจสสิก้าแล้วบอกข่อย อันข่อยก็เลยฮู้เนาะอันนี้เนาะอันคันไม่ซื้ออยู่ร้านเนี่ยประมาณเจ็ดสิบแปดสิบปอนด์นี่ล่ะพี่น้อง หรืออัน หรือสี่สิบห้าสิบประมาณนี่ล่ะพี่น้องบ่ถูกเด้แพงอยู่เนาะ วันนี้อัน ก็ซื้ออีหยังล่ะบัดนี้ก็ซื้ออัน พวงกุญแจพี่น้องเป็นกินเน็ตเนาะซื้อมาปอนด์หนึ่งก็สิไปขายสามสี่ปอนด์นี่ล่ะพี่น้องพวงกุญแจ ก็อันอันนั้นอันนี้เติมใส่กันจังซี่นะ <coughs> เป็นหยังข้อยคือว่าข้อยโชคดีเนาะพี่น้องข้อยก็ไปซื้ออัน กล่องกระดูกอูฐมาพี่น้องก็ซื้อมาสองกล่องเนาะอีกกล่องหนึงอ่ะมีทองอยู่ในนี่พี่น้องเขาบ่ได้เปิดเบิ่ง อันเขาก็ซื้อมาสองอันเนาะก็ประมาณอันละสองปอนด์นี่ล่ะนี่สองเพราะว่าเขาซื้อมาห้าอันนั้นสิบสองปอนด์แล้วว่าตอนแรกแล้วว่าสิบห้าปอนด์มันก็ตกอันละสามปอนด์เนาะวันนี้เราก็เลยลดให้ข่อยเหลือสิบสองปอนด์ อัน <coughs> ข่อยก็เลยซื้อมาเนาะมีมีสองอันกระกล่องกระดูกอูฐนะพี่น้องตัวนี้ มันก็มันจะมีอันเราพอน้องเจสสิก้าเราจะมีลูกค้าประจำที่มาซื้อเนาะอันนี้ กล่องกระดูกอูฐนี่ก็เป็น ก็ขายได้อยู่นะพี่น้องอันอันละห้าปอนด์นี่ยังจะสิละไปอันเดี๋ยวกำไรอันละปอนด์สองปอนด์บางอันก็ได้หลายบางอันก็ได้น้อยไปตื้มกันเนาะพี่น้อง แต่สองอันนี้แล้วก็อันได้มาลิงพี่น้อง ลิงปิดหูปิดตาปิดจมูกเนาะ อัน ตัวนี้ล่ะที่มารวมกันกับห้าอันนะสิบสองปอนด์ตัวนี้ ก็ได้ลิงบัดนี้ก็ได้อันใช้เนาะพวงกุญแจ พวงกุญแจอยู่ไสเนาะอ๋อนี่ <coughs> ก็ได้พวงกุญแจอันอันลิงมาอีกอันหนึงนะพี่น้อง แล้วก็อีกอันนึงอันเป็น เป็น hedgehog ป่ะเป็นอีหยังนี่ล่ะพอน้องเจสสิก้าเราเก็บไว้อยู่ในเฮือนบ่ได้เอามาให้เบิ่งดอกพี่น้องเป็นอัน เป็นอันอันแบบมันสิล่ะแต่ว่ามันเป็นรูปสัตว์นะนะพี่น้อง hedgehog ป่ะเขาเอิ้น hedgehog วันนี้ก็ต่อมาก็เป็นอัน เป็นเหรียญโรมันพี่น้องอันนี้เป็นเหรียญโรมันแท้ อันนี้เป็นเหรียญโรมันแท้พี่น้องมีใบ certificate เนาะมีใบการันตีให้นะพี่น้องว่าอัน ว่าเหรียญโรมันแท้แล้วก็มีกล่องมีหยังมีบริษัทจังซี่นะพี่น้องมันก็ อ่านี่พี่น้องก็จะให้เบิ่งมันเป็นเป็นเงินเด้พี่น้อง เป็นเงินเนาะเป็นเหรียญโรมันเงิน เห็นบ่ เป็นเหรียญโรมันเงินเนาะมีอยู่สามเหรียญ เป็นเป็นเงินแท้ได้พี่น้องเนี่ย ของปลอมก็หลายหลายเด้พี่น้องของปลอมก็หลายเฮาก็ เฮาก็อันเบิ่งอะนะ ว่าได้มันแท้อันใดมันปลอมนะพี่น้อง อืมก็สิมีเขาก็สิเขาสิอันบ่ได้ปั๊มกลมๆคือสมัยนี้เด้พี่น้องเป็นเป็นเหรียญโรมันเนาะเป็นเหรียญทองเอ้ยเป็นเหรียญเงิน อาจจะมีทองอยู่เด้พี่น้อง <laughs> เคยฝันอยู่ได้ว่าโอ้สักมื้อหนึงคนสิได้จังซี่เนาะมันก็สิมีอัน อันอันอันรายละเอียดให้เฮาจังซี่เนาะบางทีมันเป็นของปลอมก็มีนะพอในเทศกาลเราซื้อมา ห้าสิบปอนด์ตัวนี้พี่น้อง ห้าสิบปอนด์ตัวนี้ แล้วก็ <coughs> แล้วก็เป็น เป็นอันเข็มกลัดพี่น้อง อันนี้แบบข้าวเผ็ดนะนะพี่น้องเข็มกลัด เราซื้อมาอันนี้แล้วก็สร้อยทอง ไอ้แล้วก็เข็มกลัดสองอันแล้วก็ใส่สร้อยทองอันขาดสองเส้นนะสี่สิบปอนด์นะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเงินเนี่ยพี่น้องงามๆนี่ล่ะบัดนี้อัน <coughs> บัดนี้ก็เป็นอันนาฬิกาอันนี้ค่อยซื้อพี่น้องอันนี้ก็เป็น ดี แอนด์ จี เนาะ Dolce Gabbana นะพี่น้องแม่นบ่ ดี แอนด์ จี กับ Dolce Gabbana นะพี่น้อง อัน แล้วก็อัน ขายอยู่สองอันนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ยคนก็ได้ มันคือของปลอมเนี่ยพี่น้องแต่ว่ามันเป็นของแท้ ของแท้อัน ไอ้สองอันนี่มันหนักนำเด้พี่น้องมันหนักแล้วก็ไอ้คุณภาพมันเนี่ยมันสิบ่คือของปลอมหรอกของปลอมมันก็สิเป็นอีกแบบหนึ่ง อันผู้ใดอันใช้ของแท้ประจำน่ะสิฮู้เนาะ อันนี้ซอเราขายว่าอันตอนแรกเราสิขายอันละปอนด์นะพี่น้องก็บ่มีไผซื้อเราเนาะเพราะว่ามัน มันธรรมดานะพี่น้องมันบ่คือของยี่ห้อนะ ข้อยก็เลยอันข้อยก็เลยไปอันข้อยก็เลยถามแล้วข้อยก็เลยจับขึ้นมาเบิ่งข้อยว่าโอ้คือหนักดีแท้ว่าข้อยก็มาเบิ่งเอ้า Dolce Gabbana ตัวนี้ข้อยว่า ดี แอนด์ จี นี่พี่น้องมันสิมี มันสิบ่คือของปลอมหรอกของแท้น่ะมันสิมีความ มีละเอียดนะนะพี่น้อง <coughs> มีความเป็นละเอียดมีความ เป็นเอกลักษณ์ของของแท้อยู่นะ อันข้อยซื้อมาสองอันนี่อันละห้าสิบพีพี่น้องอันละยี่สิบบาทพี่น้อง ของแท้เลยเด้ ก็ขายบ่ค่อยอันดีปานใดดอกพี่น้องนาฬิกาผู้หญิงเพราะคือนาฬิกาผู้ชายก็ ก็สิอาสิบยี่สิบปอนด์ประมาณนี้ล่ะขายขายบ่ได้ราคาแพงปานใดเนาะโอ้อันนี้ก็เห็นอยู่ได้หางบ่ได้ซื้อ อันนี้นะเข็มกัดพี่น้องเข็มขัดหัวเข็มขัดเนาะหัวเข็มขัด อันนี้ก็สิเป็นอัน อันนี้อัน ไอ้ Swarovski พี่น้อง Swarovski กำไลเนาะตัวนี้พี่น้อง Swarovski งามอยู่เด้ Swarovski มันนี่ก็อันอันนี้อัน อันนี้ก็ Swarovski พี่น้อง อันก็ Swarovski ข้อยซื้ออัน ไอ้ตัวนี้อยู่ในกล่อง อยู่ในกล่องจูรี่ที่ข้อยซื้อมาอันสุดท้ายนะสามสิบปอนด์ผู้ใดอยากรู้ว่าอันตัวนี้ที่มาที่ไปเป็นจังไดไปไปเบิ่งคลิปที่แล้วเด้อพี่น้อง ตัวนี้ล่ะที่ข้อยซื้อมาในกล่องสามสิบปอนด์นะพี่น้องสามสิบปอนด์มันจะมีพวกทองพวกหยังอยู่ในหันแบบหลายเลยพี่น้อง อันแล้วก็ แล้วก็เป็น ตุ้มหู Swarovski พี่น้อง ตัวนี้ก็ Swarovski เด้นี่ มันสิเป็นอันอันคริสตัลนะนะพี่น้องมันสิเป็นคริสตัลเห็นบ่งามงามเด้เห็นบ่ นี่อันนี้ก็เป็น Swarovski เนาะ ตัวนี้ก็เป็นอัน ตุ้มหูตัวนี้ก็เป็น Swarovski คือกันพี่น้อง ตุ้มหู Swarovski อัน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 นี้อยู่ในอัน กล่องเดียวกันกับอัน ไอ เอาอีกข้างหนึงอยู่ใส่อยู่นี่ ก็มีข้างเดียว <coughs> อันอยู่ในอัน กล่องที่ข้อยซื้อนะพี่น้องอยู่ในกล่องที่ข้อยซื้อสามสิบปอนด์ที่มันมีทองนำอะนะ อันนี้ก็เป็นตุ้มหูอันหินเนาะหินคล้ายๆหินหยก แต่บ่แน่ใจว่ามันเป็นหยกแท้บ่ได้น่าจะเป็นหยกแท้อยู่พี่น้องแต่มันก็เก่าแน่ล่ะพี่น้อง อ่ะอยู่ในกล่องอันนั้นน่ะล่ะอยู่ในกล่องอันแท้ๆ <coughs> ต่อมาก็เป็นอัน ไอ เข็มกลัด ตัวนี้เข็มกลัดก็ซื้อดอกอันละอันห้าสิบ p ดอกพี่น้องอันนี้เข็มกลัดเนาะ อันละห้าสิบ p อันละห้าสิบ p อันละปอนด์ ตัวนี้ก็เป็นอียิปต์อียิปต์ งามดีเขาเลยซื้อ อ่าวันนี้ก็ซื้อนะอันปากกาพี่น้อง ปากกานี่เขาซื้อมาอันอัน ประมาณอันละห้าสิบ p นี่ล่ะคือพี่น้อง วันนี้ก็เป็นอันอิม อิม ที่กันนั่งอยู่ในอันโบสถ์เทิงโบสถ์นะพี่น้อง นั่งอยู่เทิงโบสถ์ไอ้เวลาเขาเฮ็ดโบสถ์เฮ็ดหยังเขาสิเฮ็ดรูปปั้นอิมนี่พี่น้อง <coughs> มันนี่ก็เป็นกินเน็ตกินเน็ตอัน อันมีดพกนะพี่น้องมีดพกมีดพกน้อยๆ เต็ดลกเต็ดเล็บ อันเปิดกระโปรงกระป๋องสินะพี่น้องตัวนี้ วันนี้อันตัวนี้ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็อยู่ในอันขี้โมกย่อย อันตัวนี้ก็อยู่ในอัน กล่องอะล่ะพี่น้องกล่องอันเครื่องประดับสามสิบปอนด์นะพี่น้องตัวนี้นะ มันก็สิมีอันทองมีเงินมีนี่ล่ะพี่น้อง Swarovski ของยี่ห้อนี่พี่น้อง อันนี้ก็อยู่ในอันอันกล่องสามสิบปอนด์นั่นล่ะตัวนี้ เป็นแพนแพนดอร่าพี่น้อง แพนดอร่าพอพอเจสสิกาเราก็สิขายชามอันละ หกปอนด์แล้วอันอันอันงามๆแน่คือจังตัวนี้นะก็สิสิบปอนด์พี่น้อง ตัวนี้ก็สิสิบปอนด์เพราะว่ามันเป็นนก เห็นบ่พี่น้อง อันนี้เป็นนก ตัวนี้เป็นหมา ตัวนี้ก็นะพี่น้องก็สิมีความงามแบบ ราคาแพงขึ้นมาจักหน่อยเนาะเราก็สิขายอันละสิบ อันน้อยๆเราก็สิขายอันละหกจังซี่นะ อันอันนี้เราก็สิขายอันละยี่สิบสิบห้ายี่สิบแล้วแต่ อันนี้เราก็สิขายอันละสิบอย่างสินะมันเป็นชามเป็นชามไปเนาะอันนี้เขาเอิ้นเขาเอิ้นว่าอัน อ่าแพนดอร่าพี่น้องตัวนี้ มัน ได้หลายอีหลีเด้อพี่น้องกล่องสามสิบปอนด์นะอันนี้ก็อันแหวนพี่น้องแหวนก็อยู่ในกล่องสามสิบปอนด์นั่นล่ะพี่น้องตัวเนี้ย อยู่ในอันกล่องสามสิบปอนด์ วันนี้อันต่อมาก็เป็น อันอันแหวนกันพี่น้องแหวนก็อยู่ในกล่องสามสิบปอนด์ตัวนี้ วันนี้ก็เป็นกำไลแขน <coughs> กำไลแขนตัวนี้ก็ อยู่ในกล่องสามสิบปอนด์นั่นแหละพี่น้อง กล่องนั้นมันสิเป็นกล่องเครื่องประดับดอกเดี๋ยวคันแม่นบ่ลืมเดี๋ยวอัน อันเขารีวิวแล้วเขาสิเอามาให้เบิ่งพี่น้องอันนี้ก็เป็นเข็มกลัดเนาะ อันนี้พ่อหนูเจสสิกาเราซื้อมาสามปอนด์บ่ ซื้อมาสามปอนด์ <coughs> มันก็ต้มหูพี่น้อง <laughs> แบบหลายแห่งได้อยู่ในกล่องนั้น อันอันนี้ก็ต้มหูพี่น้อง อันอยู่ในกล่องสามสิบปอนด์นั่นแหละเนาะ อันอันนี้ก็เป็นอันแหวนพี่น้องตัวนี้เป็นแหวนยี่ห้อนำเด้ ยี่ห้อนี่ขายแพงแพงเด้อพี่น้องอัน โอ้ยจะเป็นอ่านยากพี่น้องอ่านบ่เป็นมีตัว C แล้วก็ตัว I ตัว O ตัว G ตัว A ตัว U พี่น้อง ก็ตัว L C L O G A U พี่น้องยี่ห้อนี้พอหนูเจสสิกาว่ามันก็เป็นยี่ห้อแพงเนาะ คล้ายๆอันยี่ห้อแพงคล้ายๆอันพวก Gucci Chanel อีหยังจังซี่นะ เนาะอันนี้ก็อยู่ในกล่องสามสิบปอนด์นะเด้พี่น้อง อันต่อมาก็เป็นแหวนพี่น้องแหวนตัวนี้ก็อยู่ในกล่องสามสิบปอนด์เด้พี่น้องแหวนเงิน ตัวนี้ก็ซื้อมาปอนด์หนึ่งบ่ ย่างเมื่อวานนี่ล่ะเมื่อวานวันอาทิตย์นะพี่น้องย่างไปย่างมากันไปโน่นไหนนี่เทื่อละนิดละหน่อยเนาะ ตัวนี้ก็ บ่แน่ใจว่าอยู่ในกล่องสามสิบปอนด์บ่ได้พี่น้องเพราะว่าอัน เพราะว่าทั้งข่อยหาพอน้องเจสสิกาแล้วก็มาเบิ่งนำเนาะเราเราอยากมาแจมมันนะ อันนี้ก็คือกันพี่น้อง ไอ้ บ่แน่ใจดอกตัวนี้เราอาจจะซื้อมาสามปอนด์ตัวนี้ ตัวนี้เราก็ซื้อมาสามปอนด์พี่น้องเป็นเป็นเงินเด้ เป็นเงินแล้วก็เป็นอัน lobster เป็นเข็มกลัดเนาะตัวนี้เป็นเข็มกลัด lobster อันละสามปอนด์ ตัวหูก็อันละสามปอนด์พี่น้อง ตัวนี้ก็ตัวหูอยู่ในกล่องสามสิบปอนด์นะพี่น้องสามสิบปอนด์ มันก็สิมีอัน ตัวนี้อันเป็นหอยคือกันพี่น้องหอยกีบกี หอยกาบเนาะคือเนาะหอยกาบ คันเป็นเงินก็ซื้อดีอยู่เด้นี่พี่น้อง แต่ว่ามันมันบ่แม่นเงินดอกแน่มึง เพราะว่ามันหนาแห้งนะพี่น้อง ก็อยู่ในกล่องสามสิบปอนด์นะตัวนี้พี่น้อง แบบลายแห้งนะตัวนี้ก็คือกันพี่น้องตัวนี้ก็อยู่ในกล่องสามสิบปอนด์นะอันนี้เป็น Swarovski พี่น้อง Swarovski วันนี้ก็ วันนี้พ่อน้องเจสสิก้าเราก็ไปอัน ไป charity shop วันนี้วันเสาร์พี่น้องหลังจากไป car boot sale แล้วก็พากันไป charity shop เล่าล่ะข่อยก็นั่งถ่ายอยู่รถแล้วก็ไปได้อันนี้มาพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้เป็นทิฟฟานี่พี่น้อง Tiffany and Co เนาะ ยี่ห้อ Tiffany and Co นี่มันสิเฮ็ดไอ้ ก๊อปปี้ออกมาหลายๆเด้พี่น้องเป็นก๊อปปี้ของอัน ของจีนน่ะนะเขาจะเฮ็ดก๊อปปี้ออกมาอันเป็น เป็นจังซี่ล่ะแต่ว่าอันนี้เป็นของแท้พี่น้อง ก็ซื้อมาปอนด์หนึ่งตัวนี้ มันนี่ก็สิมีเข็มกลัด เข็มกลัดพี่น้องเข็มกลัด วันนี้ก็สิมีอัน หินพี่น้องอันนี้มาลาไค หินมาลาไคนี่ก็ซื้อมาปอนด์หนึ่งข่อยไปส่วนเสือตัวนี้ อันนี้ก็เป็นอัน ไม้กางเขน อันนี้ก็จะเป็นจี้อัน Mother of Pearl หรือว่าเปลือกหอยนะพี่น้อง Mother of Pearl มันงามอยู่เด้เปลือกหอย อันนี้ก็เป็น Mother of Pearl อีหยังล่ะนี่อันเขาติดอยู่ในเครื่องประดับมันนะมันมันหลุดออกมาพี่น้อง ก็ขายได้ละปอนด์สองปอนด์จังซี่นะ มีสองอันพี่น้องมีสองอันเราสามารถไปติดกระเป๋าติดกล่องติดหยังสินะ อะจอกแอ๊กแจ๊กกันนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหินเนาะหินกลม อันนี้ก็คงจะมาจาก Made in China พี่น้องเพราะว่าประเทศจีนเขาหินหลาย หินเขาหลายหลายสิเนาะ อันนี้ก็เป็นอัน พวงกุญแจ พวงกุญแจเนาะพี่น้อง ตัวนี้เบาดีเลยล่ะ <coughs> มันก็จะเป็นลูกปืนพี่น้องที่เขาใส่แล้วเนาะลูกปืนที่เขาใส่แล้วอัน ทั้งทั้งอันนี้มันสิมันสิมีหูเจาะพี่น้อง มันสิมีหูเจาะอัน ลูกปืนพวกนี้เป็นลูกปืนที่เขาซ้อมนะพี่น้อง ที่เขาซ้อมอันยิงปืนยิงหยังนะอันนี้ม้วนนี่เพราะว่ามันยังใหม่ยังใสยังกีกอยู่สิเนาะบ่ได้ บ่ได้เก่านะบ่ได้บ่แม่นเขาที่อันเขาเอามาเดี๋ยวก็สิไปเอาอันกล่องอันเครื่องประดับมาให้เบิ่งพี่น้อง นี่ละพี่น้อง นี่ละกล้องกล้องนี่ละพี่น้อง กล้องนี่ที่อันที่ย่ายแล้วกำลัง แล้วกำลังจัดของอยู่นะ นี่มันก็สิมีพวก เครื่องประดับนี่ล่ะอุยุอัญะอยู่สิล่ะพี่น้องอุยุอัญะอยู่แบบนี้ เรากำลังหอยโน่นนี่นั่นอยู่เขาก็เลยไป เขาก็เลยเล็งไปใส่เลยเขาเป็นคนแรกที่เห็นน่ะนะ อันแล้วก็มันก็จะมีอยู่ในนี่อีกพี่น้อง มันก็จะอุยุอัญะสิล่ะเขาก็ค้นหาสิเนาะเขาก็ตัวแรกเขาสิเอาเขาก็มาเลือกว่างไว้ว่างไว้ว่างไว้จังซี่เนาะ บัดนี้อันเขาว่าโอ้มันคือหลายแต่ว่า <laughs> มันคือหลายแต่ว่าก็เลยเขาก็เลยเหมาเบิดนะนะพี่น้อง ก็เลยอันซื้อเหมาเอาเบิดเลยเราก็เลย ว่าสามสิบปอนด์นั่นแหละพี่น้องแต่ว่ามันสิมีพวกอัน แล้วก็มันก็สิมีทองอยู่ในนี้นะแต่ว่าข่อยข่อยสิบ่เอามาให้เบิ่งเบิดดอกพี่น้องเพราะว่าอัน คือว่าล่ะเพราะว่าอัน อันเฮ็ด YouTube นั่นมันก็บ่แม่นแต่คนไทยเบิ่งเนาะคนคนอยู่นี่เขาก็เบิ่งคือกันนะ หั่นล่ะบัดนี้ข่อยก็สิมาให้เบิ่งอันหนึง นี่พี่น้อง <laughs> ต่างหูทองเลยนี่พี่น้อง อันต่างหูทอง อันมันก็สิมีหลายกว่านี้อยู่ มันก็สิมีต่างหูพวกกันเงินอันน้อยๆนำแต่ว่าเขาบ่ได้มาให้เบิ่งมันสิยาวโพดนะอันละพี่น้องถือว่าเป็นโชคดีของข่อยนะพี่น้องเป็นโชคดีของข่อยเขาเริ่มมีดวงแล้วเนาะ เอาละคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีอย่างดีๆสวยๆงามสิมาบอกสู่ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ เอา เจอกันคลิปหน้าแล้วพี่น้อง